ครับผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมเนาะก็ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาหลีใต้นะผมเนาะตอนนี้คือหนาวมากเลยนะผมเนาะโอเค ก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่กับทุกคนกันก่อนเลยนะผมเนาะก็ตอนนี้ สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกเจ็ด สองศูนย์สองสี่ กันทุกคนนะผมเนาะคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกนะผมเนาะก็ในปีนี้นะผมเนาะก็เดี๋ยว จะมาให้ดูนะผมเนาะประทัด ที่จุดกันสิ้นปีที่ผมได้จัดมาจากเว็บไซต์ ONGFireworks นะผมเนาะก็บอกเลยนะผมเนาะว่ามีหลายโปรโมชั่นให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะผมเนาะแม้ว่าจะ ปีไหนนะผมเนาะทาง ONGFireworks เขาก็จะจัดแพ็กเกจแบบนี้กันให้ดูนะผมเนาะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูกันก่อนนะผมเนาะก็ผมได้จัดอ่า เซตกุ๊บกิ๊บนะผมเนาะหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะผมเนาะก็จะมีด้วยกันพุจันทา พิรามิ ทอร์นาโด พุ สามสิบหก นัดสเก็ตดาว พุ มือถือนะผมเนาะแล้วก็ไข่มันกรนะผมผู้มือถือมาเลคินมาเลคินนี่ <laughs> ที่แรกผมก็คิดว่าได้สองอันตามโปรไฟล์ที่เขาโฆษณาแต่ก็ได้แค่อันเดียวนะผมแต่ไม่เป็นไรโอเคไปแล้วก็จะมีเซตอ่าห้าพันด้วยกันนะผมเนาะเซตห้าพันเซตหนึ่งหมื่นแบบเนี้ยทุกสิ้นปีนะผมเนาะทาง ONGFireworks เขาก็จะจัดการแบบนี้นะผมเนาะน้องๆหนูๆคนไหนนะผมเนาะที่สนใจประทัดหรือว่าผู้อะไรต่างๆนะผมเนาะก็สามารถเข้าไปที่ อ่า Google นะผมเนาะหรือว่าทำเพจก็ได้นะผมเนาะที่อ่าเว็บไซต์ ONGFireworks นะผมเนาะเพราะว่าแกเป็นที่หนึ่งของไทยในเรื่องพลุอยู่แล้วนะผมเนาะมีสินค้าให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย ชนิดเลยนะครับผมโอเค ตอนนี้ก็คือผมได้เซตมา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะผมโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูพลุที่ผม จัดมาแล้วก็ส่งไปทันบ้าน แล้วก็ให้แกถ่ายคลิปมาส่งต่อให้นะผมเนาะโอเค จาก ONGFireworks ของเราเองนะผมเนาะโอเค ไปดูคลิปแรกของเราของเรากันเลยนะผมพุสเก็ตดาวน้อยนะครับ
สะเก็ดดาวน้อยจะเป็นยังไง ไปดูกัน
นี่ครับผมจากประมาณนี้นะครับผมน้องก็จุดขึ้นไปแล้วก็แบบฟ้าบแบบนั้นเลยนะฮะเนาะ โอเค รอบนี้เดี๋ยวเราจะไปให้ดู อ่า ตอนนี้ถึงไหนแล้ว สะเก็ดดาวน้อย เดี๋ยวดู
จันทราจะเป็นยังไงไปดูกันนะ
พุจันทาครับผมรอบนี้เดี๋ยวเราไปดูพุจันทากันนะฮะ
ผู้จันทราจะเป็นยังไงไปดูกันนะ
กาข่างกาไข่ 那看来啊，我有啥把它过来那个把，那这把错了，把错了，เออ เอาเกือบเสียของเลย
ย้ายสิย้ายสิย้ายสิ
อะไรจ้า ตึงอ่ะเนี่ยยาสิ ยี่ไหมอ๋อ
โอ้ภูสวรรค์จันทรานี่บอกเลยว่าสวยมากเลยนะผมเนาะเดี๋ยวถ้าปีหน้ามีโอกาสยังไงเดี๋ยวผมจะจัดต่อแน่เลยนะผมเนาะภูสวรรค์จันทรานี่ถ้าเอามาเรียงกันสักสี่ห้าดวนแบบนี้นี่สวยเลยนะผมเนาะแต่เมื่อกี้เห็นในคลิปมันล้มด้วยนะแต่ก็ไม่เป็นไรน้องเขาเอาจะวางบนข้างบนแล้วก็แบบ จริงๆไม่ต้องทำอะไรนะผมเนาะภูสวรรค์จันทราก็คือแบบแกจะ หมุนตัวเองของมันนะผมเนาะให้เราไปวางที่ปูนซีเมนต์พวกนั้นนะเออแต่เมื่อกี้ที่วางเห็นในคลิปก็น่าจะวางในพื้นที่หน้าดินบ้านผมนั่นแหละนะผมเนาะก็หมุนได้ครับผมไม่มีปัญหานะผมโอเค คลิปนี้อ่ะถัดไปนะผมเนาะ นกยุงอ่านกยุงไม่มีในเส้นนะแต่ผมซื้อแยกต่างหากนะผมเนาะโอเคไปดูกันนกยุงก็สวยนะครับผม
นกยูงจาก ONGFireworks ดอกสเปรย์นกยูงจาก ONGFireworks จะเป็นยังไงไปดูกัน เธอเธอติดแล้ว
อะไรจ้าเนาะ เดี๋ยวมาขอได้บ่
อันนั้นอะไร ยี่สิบ เรื่องทองไงมามาถออะไรอีกเยอะอยู่จากกันหนึ่ง
โอ้โห ดอกสเปนโนยุนโนยุงของเรานี่บอกเลยว่าสวยมากเลยนะผมเนาะแต่เมื่อกี้ดูในคลิปนี่เหมือนน่าจะมีผิดพลาดอะไรสักอย่างนะผมมันไม่ออกทางซ้ายด้วยนะ แล้วก็แบบ อะไรนะ น่าจะเสียหรือเปล่านะผมปกติมันจะต้องมีห้าหกดอกด้วยกันนะผมตามที่โฆษณาไว้นะครับผมเนาะผู้ที่ผมเข้าไปดูต่างๆนานานะผมเนาะโอเค แต่ไม่เป็นไรอันนี้น่าจะผิดพลาดนะผมเนาะโอเค ไม่เป็นไรนะฮะโอเค เราไปดูคลิปถัดไปกันเลยนะครับผมเนาะรอบนี้ก็
ไข่มันกองเล็กจาก
ไข่มังกรเล่นนะผมเนาะไข่มังกรเล่นก็คือผมเคยทำคลิปจุด ห้าสิบลูกด้วยกันด้วยกันแล้วนะผม แต่อันนี้ก็คือเขาให้มาก็เลยลองจุดเล่นๆดูนะผมไข่มังกรก็ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะผมเนาะ
ไข่มันกองเล็กจาก ONGFireworks จะเป็นยังไง
จริงๆ ไข่มังกรนี่ถ้าเราจะจุดหลายนัดพร้อมกันนะผมเนาะไม่จำเป็นต้องไปจุด หนึ่งจุดหนึ่งลูกสองลูกแบบนี้นะผมเนาะก็คือเรารวมกันหมด แล้วก็จุดลูกเดียวพอนะผมเนาะแล้วมันจะเชื่อมต่อกันเองอัตโนมัติเลยนะผมเนาะเพราะมันมีสะเก็ดไฟในการไปเชื่อมต่อแต่ละลูกอยู่แล้วนะผมเนาะผมเคยทำคลิปอยู่นะผมก็อย่างที่บอกแหละผมเคยทำคลิปจุดไข่มังกรห้าสิบลูกพร้อมกันเลยนะผมบอกเลยว่าไฟนี่อุ้มอามเยอะมากเลยนะผมทั้งควันทั้งไฟแบบนี้นะครับผมเนาะ โอเคปะรอบนี้เดี๋ยวเราไปดู พีระมิดทอร์นาโดนะผมเนาะคลิปนี้อุ้ยผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะไอประทัดรูปแบบนี้นะผมเนาะคือแบบจรวดพุ่งขึ้นไปข้างบนแบบนั้นนะโอเค เราไปดูกันนะฮะ
พีระมิดทอร์นาโดจาก ONGFireworks จะเป็นยังไง ไปดูกัน จิยหาชิม อาชาชังไงบอดาไหม
โอ้โหพีระมิด ทอร์นาโดนี่บอกเลยว่าเจ๋งมากเลยนะผมเนาะเพราะมันแบบแบบ หมุนข้างล่างแบบติ้ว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 แล้วพร้อมจะขึ้นแล้วนะอะไรแบบเนี้ยมันแกก็ขึ้นพุ่งขึ้นไปเลยนะผมเนาะโอเคแต่แนะนำให้เล่นที่โล่งนะผมเนาะเพราะว่ามันอันตรายนะผมเนาะเผื่อไปตกใส่บ้านตกใส่หลังคาไฟไหม้ได้เลยนะฮะผมเนาะ โอเคก็ สำหรับน้องๆนะผมเนาะก็ใครที่สนใจประทัดหรือว่าพลุอะไรต่างๆนานาทุกเทศกาลเลยไม่มีหรือว่าจะไม่มีเทศกาลอะไรต่างๆนานานะผมเนาะก็สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ ONGFireworks นะผมเนาะเข้าไปแล้วก็สามารถกดสั่งอ่า บางคนมีปัญหานะผมในการสั่งสินค้านะผมเห็นท่านมาในไลน์ผมเยอะมากเลยนะฮะ <laughs> ก็ น้องๆครับผมอยากจะแนะนำนะผมเนาะก็คือถ้าเราเข้าไปที่เว็บไซต์เสร็จแล้วนะผมเนาะให้เราเลื่อนขึ้นไปข้างบนสุดเลยนะแล้วมันจะมีคำว่าติดต่อพนักงานนะผมเนาะที่ไลน์หรือว่าที่เพจอะไรแบบเนี้ยถ้าไปถามเขาเลยนะครับผมน้องๆ <laughs> เขาพร้อมตอบนะครับผมเนาะแล้วเราสามารถสั่งสินค้าโดยไม่ต้องสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะผมนะครับผม โอเคเราไปดูคลิปถัดไปกันเลยนะผมเนาะรอบนี้ก็จะเป็นอ่า พลุไรเฟิลสามแปดแปดนะผมแต่มันไม่จะไม่ใหญ่กว่านั้นนะผมเนาะอันนี้อันนี้นั่นแหละอันนี้นั่นแหละนะผมที่ผมบอกว่าเอ้าที่แรกก็คิดว่าน่าจะได้สองอันแล้วแต่สุดท้ายได้แค่มาอันเดียวแบบนี้แต่ไม่เป็นไรนะผมเขาน่าจะรวมในเซตกันหมดแล้วนะผมเนาะเวลาจะจุดเราก็จริงๆไอ้ตัวนี้ตัวเล็กนี่ถือได้นะถือแล้วก็ยิงได้นะผมเนาะไอ้คลิปที่ผมเคยทำในพลุสามแปดแปดก็ถือยิงได้นะผมเหมือนปืนกลเลยนะผมแต่ก็ ผมบอกน้องชายให้แกมัดใส่มัดใส่ที่ ไม้ไว้แบบนี้ผมเนาะก็คือปลอดภัยไว้ก่อนนะผมเนาะโอเคอันนี้ก็คือสามแปดแปดแบบเล็กนั่งเอ็นนะผมเราไปดูคลิปกันเลยนะครับ
มาริเคอร์จาก ONGFireworks จะเป็นยังไงไปดูกัน อาเจละ
ก็จะประมาณนี้นะผมเนาะก็เหมือน สามแปดแปดแหละแต่ก็มันเล็กกว่าแค่นั้นนะผมโอเคเราไปดูคลิปถัดไปกันเลยนะผมเนาะคลิปนี้ก็คือพลุสามสิบหกนัดรัวๆเลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ
แฮปปี้พลุสามสิบหกนัดจาก ONGFireworks จะเป็นยังไงไปดูกันครับ
哦，好。
โอ้โห happy พลุสามสิบหกนัดของเรานี่สุดจริงๆเลยนะฮะน้องๆเพราะว่าแบบก่อนจะจบก็มีเสียงขึ้นมาปี๊ดแล้วก็แบบ ตบท้ายด้วย ขึ้นไปตุ้มเสร็จแล้วก็จะมีแบบฟาดแบบนั่งปิดท้ายด้วยนะผมเนาะบอกเลยว่าสวยมากเลยนะผมเนาะถ้าซื้อมาสักสองสามอันแล้วก็สามสิบนัดสามสิบหกนัดรวมกันแล้วก็จุกขึ้นไปพร้อมกันนี่น่าจะเจ๋งน่าดูเลยนะผมเนาะโอเคป่ะ คลิปสุดท้ายไฮไลท์ของเราเลยนะผมเนาะก็คือพลุเหมือนทั่วไปใหญ่ๆเหมือนที่คนอื่นจุดกันสิ้นปีเลยนะผมเนาะก็คือเก้านัดของเรานะผมเนาะพลุเก้านัดจาก ONGFireworks นะผมจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ
พลุแฮปปี้ทาซ่าจาก ONGFireworks จะเป็นยังไงไปดูกัน
โอ้โห เป็นไงบ้างครับพลุแฮปปี้ทาซ่าจาก ONGFireworks นะผมเนาะก็คือแบบ แต่ละครอบครัวแต่ละ อ่าในหมู่บ้านผมก็คือจุดกันสิ้นปีกันระเนระนาวกันเลยนะผมเนาะไม่รู้ว่าเสียงปี๊ดนั่นคือมาจากผู้ของผมหรือว่าผู้ข้างบ้านอะไรต่างๆนานาแบบนี้นะผมเนาะโอเคก็จะประมาณนี้นะผมในการที่ผมจัดเซต หนึ่ พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า จาก ONGFireworks มาในปีนี้ก็ทุกคนต่างได้ดูได้ชมกันแล้วนะผมเนาะท้ายที่สุดนี้นะผมเนาะก็อย่างที่บอกนะฮะผมเนาะใครที่สนใจประทัดหรือว่าพลุอะไรต่างๆนานา นะผมเนาะก็สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ ONGFireworks นะผมเนาะที่หนึ่งของไทยในเรื่องพลุนะผมเนาะก็คือมีสินค้าให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย ชนิดเลยนะผมนะผมเนาะไม่ว่าจะเป็นเทศกาลอะไรต่างๆนานานะผมแกตอบโจทย์ทุกรูปแบบนะครับผมเนาะเพราะว่าแกมีทุกอย่างอะฮะผมเนาะเดี๋ยวผมก็จะจัดเรื่อยๆนะผมในการที่จะทดลองสินค้าใหม่ๆนะผมที่ผมไม่เคยทดลองอะไรต่างๆนานาแบบนี้นะผมเนาะโอเคท้ายที่สุดนี้นะผมเนาะก็อยากจะฝากบอกสำหรับ อ่าเล็กๆน้อยๆนะผมเนาะอ่าเขาบอกมาว่า ONGFireworks นะผมสกิดมาให้น้องๆนะผมว่า เราอย่าไปนี่นะผมเนาะบางคนอาจจะสงสัยนะผมเนาะนะ น่าจะท่านหาแอดมินแอดมินเยอะเกินไปหรือเปล่าเนาะว่า จุดที่จุดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนใส่ชนวนอะไรแบบนี้นะผมเนาะก็ตรงนี้เขาบอกมาว่านะผมเนาะสติกเกอร์สีเหลืองนะผมเนาะที่มุมกล่องนะผมเนาะก็คือเราไม่ต้องแกะหมดเลยนะก็คือแบบจะมีแค่เล็กๆน้อยๆสติกเกอร์สีเหลืองตรงนั้นก็คือเราก็ฉีกตามรูปนะผมเนาะตรงกลางเพื่อจุดชนวนแบบนี้ได้เลยนะครับผม โอเคจะประมาณนี้ผมเนาะท้ายที่สุดนี้ใครชอบคลิปนี้นะผมเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ